สวัสดีครับ มาต่อที่ EP 17 นะครับ ใน EP 17 ครับ ผมจะพาทำระบบแก้ไขรหัสผ่านของอาจารย์ นะครับผม โดยที่เราจะใช้ต้นแบบจากระบบแก้ไข password หรือว่ารหัสผ่านของระบบแจ้งซ่อมครับนะครับ เหมือนเดิมครับ คุณต้องไปดูคลิประบบแจ้งซ่อมตั้งแต่ v0.2 ไปจนถึง v0.5 นะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ด้วยนะครับ คุณถึงจะมีโค้ดตัวอย่างนะครับผมทีนี้ครับ ระบบแจ้งซ่อมครับ ผมจะลองล็อกอินเข้าไปนะครับ เพื่อ แก้ไขรหัสผ่านดูนะครับ ว่ามันจะมีฟังก์ชันอะไรพิเศษไหมนะครับ พอเราใส่ username password นะครับของระบบแจ้งซ่อมเสร็จแล้วนะครับ เราไปที่ เมนู admin นี่ครับเมนู admin จากนั้นครับเราลองแก้ไข password สักคนหนึ่งครับนี่ครับ pwd นะครับ เป็นลิงก์นะครับที่ใช้ในการแก้ไขรหัสผ่านนะครับ พอลิงก์มาเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเจอหน้าฟอร์ม สำหรับแก้ไขรหัสผ่าน มันจะมีให้ใส่ new password แล้วก็ confirm password นะครับ เราลองใส่ดูมั่วๆครับ 2 อันไม่ตรงกัน จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ลองคลิกบันทึกข้อมูล สิ่งที่เกิดขึ้นครับ The password confirmation field does not match the password field นะครับ ความหมายก็คือคุณใส่ password ไม่ตรงกัน นะครับ form validation ของเราก็เลยไม่ให้ผ่าน นะครับผม form validation ของเราก็เลยไม่ให้ผ่านนะครับผม เพราะฉะนั้น เราก็จะใช้ form validation ในการตั้งกฎเช็ค password new password แล้วก็ confirm password นะครับจากระบบแจ้งซ่อม ซึ่งอยู่ในฟังก์ชัน edit password นะครับหรือว่า edit pwd นะครับผมก่อนอื่นครับ เราไปดูโค้ดตัวอย่างก่อน เรากลับไปที่โค้ดระบบแจ้งซ่อมครับ แล้วก็ไปที่ controller admin application แล้วก็ controller admin นะครับ จะพาใช้โค้ดต้นแบบจากระบบแจ้งซ่อมนะครับผม จากนั้นครับเราไปที่ ฟังก์ชัน pwd นะครับ ซึ่งฟังก์ชันนี้ครับสำหรับเรียกฟอร์มในการแก้ไขข้อมูลรหัสผ่านมาแสดงนะครับผมก็คือนี่ครับ ขอ กลับไปที่เมนูก่อนแล้วก็คลิก pwd เห็นไหมครับ ข้างบนส่งอะไรมาบ้าง ก็มีการลิงก์มาที่ controller admin ฟังก์ชัน pwd แล้ว slash ด้วย 5 5 คือ ID ของนายช่างที่เราต้องการจะแก้ไขข้อมูลนะครับผมเพื่อส่ง ไป query ข้อมูลนั่นเอง นะครับ แล้วก็จะมีช่องให้กรอกแค่ 2 ช่อง ก็จะมี new password กับ confirm password นะครับผม แล้วก็ในฟอร์มนี้ครับ ฟอร์มที่เรียกมาใช้คืออยู่ใน backend admin form edit pwd นะครับผมมาไล่โค้ดก่อน ไล่โค้ดจากตัวต้นฉบับก่อน หรือว่าตัวต้นแบบก่อนนะครับ view backend แล้วก็ admin slash form โทษทีครับ admin underscore form underscore edit underscore pwd นี่ครับ ก็คือฟอร์มนี้ แล้วก็ในฟอร์มนี้ครับ มีการ action ไปที่ controller admin ฟังก์ชัน edit pwd นะครับ เราก็มาดูก่อน นี่ครับ คือฟังก์ชันนี้ครับ นะครับ นี่คือฟังก์ชันนี้ครับ ที่เราจะต้องเอาไปเป็นต้นแบบนะครับ ในการแก้ไขรหัสผ่าน เพราะว่าอะไรนะครับ นี่ครับ โค้ดบรรทัดนี้ครับ ที่มันจะมี 1 attribute ที่น่าสนใจคือ match นะครับ นี่ครับ match นะครับ ซูมให้ดูอีกรอบหนึ่ง นี่ครับ โดยที่เรามีการตั้งกฎว่าให้ password 2 match กับ password 1 ความหมายก็คือคุณต้องกรอกข้อมูล 2 ช่องตรงกันนะครับผม โอเค นี่คือต้นแบบนะครับผมทีนี้ครับ เปิดโค้ดค้างไว้ก่อน เรากลับไปที่ระบบของเราครับเราเอาไปก่อน กลับไปที่ระบบเช็คชื่อออนไลน์ของเรา หรือว่ามาครับเราล็อกอินเข้าไปตามปกตินี่ครับล็อกอินเสร็จของเรามาที่ Controller Teacher ใช่ไหมครับ ต่อไปครับผมจะพาเพิ่มเมนูนะหรือว่าเพิ่มลิงก์ในการแก้ไข password นะครับผม ซึ่งการเพิ่มลิงก์ก็อยู่ในไฟล์ที่ชื่อว่า header นะเพิ่มไว้ใกล้ๆกันเลยกับการแก้ไขโปรไฟล์ เห็นไหมครับวิธีทำคือเราก็คัดลอกได้เลยคัดลอกแล้วก็ enter แล้วก็วางข้างๆกันแบบนี้เลยครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อฟังก์ชันนิดนึงครับ จาก update profile เป็น update password นะพิมพ์คำตรงๆ เต็มๆเข้าไปเลยนะครับผม update password จากนั้นครับข้อความครับเปลี่ยนจากข้อความที่บอกว่าแก้ไข โปรไฟล์เป็นแก้ไขรหัสผ่านนะครับแก้ไขรหัสผ่าน หรือคุณจะพิมพ์ว่าแก้ไข password ก็ได้ หรือว่า edit password ก็ได้ หรือว่า update password ก็ได้นะครับ แล้วแต่คำที่คุณจะเรียกใช้งานได้เลยนี่ครับ สร้างลิงก์เสร็จแล้วครับ ต่อไป save ครับ save แล้วก็ test ดู refresh ครับเห็นไหมครับ แก้ไขรหัสผ่าน พอเราคลิกปึ้งนะครับ มันก็จะวิ่งไปที่ controller teacher ฟังก์ชันชื่อว่า update password นะครับ ซึ่งขึ้นเป็น 404 page not found ถูกต้องแล้ว เพราะว่าอะไร เรายังไม่ได้สร้างนะครับผม เรายังไม่ได้สร้าง เพราะฉะนั้นเราจะไปสร้างฟังก์ชันนี้กันครับ ต่อไปครับเรากลับมาที่controller teacher ครับ เรามาที่โค้ดปีกกาปิดนะครับของ update teacher ครับอ้าวนะครับใครกลัวจะไม่ได้ว่าปีกกานี้เป็นของอะไรคุณสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ คอมเมนต์ได้ทุกบรรทัดเลยนะครับ อย่างเช่น double slash close close ชื่อฟังก์ชันก็คือ update teacher นะครับ คุณสามารถคอมเมนต์แบบนี้ได้เหมือนกัน จะได้รู้ว่าปีกกานี้มันปิดของฟังก์ชันไหน ต่อมาครับฟังก์ชันใหม่ของเรา นะครับ ก็คือฟังก์ชันที่ชื่อว่า update password ใน value ไม่ต้องมีอะไรนะครับ ในฟังก์ชัน update password ผมจะพาใช้ต้นแบบจากฟังก์ชัน update profile นะครับ ใช้ฟอร์มเดียวกันเลย แต่เราจะสร้างใหม่นะครับ ใช้ฟอร์มตัวนี้เป็นต้นแบบนะ เหมือนเดิมครับ คอนเซปต์คือจะไม่พามานั่งพิมพ์โค้ดทีละบรรทัดนะ เพราะฉะนั้นมันไม่เสร็จแน่นอนนะครับ อ่ะ นี่ครับ update profile นะครับ update profile ครับ คัดลอกมาทั้งหมดเลยครับ โค้ดที่อยู่ในปีกกาของฟังก์ชันนะครับ อยู่ในฟังก์ชัน update profile คุณคัดลอกมาให้หมดนะครับ คัดลอกมาให้หมดนะครับ ผมจะไม่พาพิมพ์ทีละบรรทัดนะ พิมพ์ทีละบรรทัด พิมพ์ทีละตัวนะครับ เมื่อไหร่มันจะเสร็จนะครับ ผมการก๊อปโค้ดตัวเองไม่ผิดนะครับก๊อปโค้ดคนอื่นก็ไม่ผิดนะครับ ถ้าเอามาใช้งานให้ถูกต้องนะครับผม อ่ะ วางครับ วางเสร็จแล้ว print session เราไม่ต้องเช็คแล้วเนาะ เรารู้อยู่แล้วว่า เราถูกประกาศตัวแปรไว้แล้วนะครับผมก็แล้วก็เรียกใช้ query ตัวเดียวกันเลยนะครับ เรียกใช้ query ตัวเดียวกันเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ขอให้เปิด 4 บรรทัดนี้มาก่อน นี่ครับ คลุมดำนะครับ หรือว่าไฮไลท์ทั้งหมดแล้วก็ Ctrl slash นะครับ หรือว่าใครใช้ Mac ก็ Command slash นะครับ เพื่อเปิดใช้งาน 4 บรรทัดนี้ขึ้นมานะครับผม จากนั้นครับ save แล้วก็ refresh ดูผลลัพธ์เห็นไหมครับ เราต้องการดูว่าการ query ข้อมูลของอาจารย์เนี่ย มันสามารถ query ได้ตามปกติไหมนะครับ query ได้ตามปกติไหมนะครับ ที่เห็นตอนนี้คือ query ได้ตามปกตินะครับผม โอเค สเต็ปต่อไปครับ แล้วก็ไฮไลท์แล้วก็ปิดไปครับหมดหน้าที่แล้ว ทีนี้ครับ มายุ่งกับฟอร์มต่อ เราจะใช้ฟอร์มนี้เป็นต้นแบบนะครับ ฟอร์มteacher form edit นะครับ เราก็เปลี่ยนนะครับเป็น password form edit พิมพ์ไปตรงๆแบบนี้เลยครับที่ password underscore form underscore edit คัดลอกชื่อไฟล์ไว้ครับ แล้วก็เซฟครับ จากนั้นครับเราเปิดไฟล์ชื่อว่า teacher form edit นะครับ อยู่ใน view นะอยู่ใน view ของ markup นะครับview ครับแก้ให้ถูกโฟลเดอร์ถูกไฟล์ด้วยนะครับ เปิดไฟล์นี้ขึ้นมาก่อนครับ อยู่ใน view นะครับผมมาที่ teacher form edit นะ ดับเบิลคลิกเปิดขึ้นมาแล้วแล้วก็ไปที่ไฟล์แล้วก็ save as นะครับ แล้วก็ วางเป็นชื่อใหม่ก็คือ password_form_edit นะครับผมจากนั้น save ครับ พอ save เสร็จแล้วนะครับได้อะไรออกมานะครับเราลองรันออกมาดูก่อน นะครับเราลองรันออกมาดูก่อนนะครับ save แล้วก็ refresh เห็นไหมครับ ตอนนี้ controller ที่ถูกเรียกใช้คือ teacher ให้เช็คจากข้างบนก่อนนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันคือ update password นะครับผมแล้วก็ฟอร์มที่แสดงตอนนี้มันเป็นฟอร์มปรับปรุงโปรไฟล์ นะครับผมถูกต้องแล้วเพราะว่าเราไป save as มาตรงๆนะครับ step ต่อไปเราจะต้องมาเพิ่มเข้าไปอีก2คอลัมน์ โทษทีครับเพิ่มเข้าไปอีก2 input ก็คือ new password กับ confirm password นะครับแล้วก็2 input เนี้ย เราจะต้องให้แสดงเท่านั้นไม่สามารถลบหรือว่าแก้ไขได้ นะครับไม่สามารถลบหรือว่าแก้ไขได้นะครับผม กลับมาที่ฟอร์มนี้ครับ password form edit เปลี่ยนในแท็ก h1 ก่อนเลย form ปรับปรุง รหัสผ่าน หรือคุณจะใช้ว่า form update password ก็ได้นะครับแล้วแต่จะตั้งชื่อได้เลย จากนั้นครับมาที่ form action เราเปลี่ยนจาก update teacher ครับ เปลี่ยนเป็น update password แต่ทีนี้ครับเราลองเช็คนิดหนึ่งว่ามันตรงกับ ฟังก์ชันที่ถูกเรียกใช้ฟอร์มหรือเปล่านะครับนี่ครับ update password นะครับผมเราต้องเปลี่ยนนิดนึงครับเพราะว่าชื่อฟังก์ชันมันตรงกันนะครับเราก็เปลี่ยนเป็น update password to นะครับ to db นี่ครับ นี่ครับ ชื่อฟังก์ชันอาจจะยาวนิดนึงนะครับหรือว่าใครจะใช้เป็นชื่ออื่นก็ได้อาจจะเป็น save password ก็ได้ นะครับผมให้ชื่อมันสั้นๆนะครับผมหรือว่า edit password ก็ได้แล้วแต่ นะครับหรือว่ายังคิดไม่ออกก็ตั้งตามผมไปก่อนก็คือ update password to db นะครับผม เราได้ชื่อฟังก์ชันเสร็จแล้ว ต่อไปครับต่อไป เรามาคัดลอกของ username เพิ่มเติมอีก2อัน ไฮไลท์แล้วก็คัดลอกนะครับโดยที่เช็คว่า div class form group นะครับเปิดปิดบรรทัดไหนเห็นไหมครับมีบอกอยู่ เราก็ไฮไลท์ครับ copy แล้วก็ไฮไลท์นะครับโทษทีครับไฮไลท์แล้วก็ copy วาง 2 อัน นะครับวาง 2 อัน พอวาง 2 อันเสร็จแล้วครับเราจะมี input ของ password จำนวน 3 อัน save refresh ดูผลลัพธ์ก่อน เห็นไหมครับมี 3 อัน นะครับผมต่อไปครับเราจะมาจัดการ 2 อันบนก่อน ของชื่ออาจารย์นะครับผมจะพาใส่อีกหนึ่ง attribute ครับที่ชื่อว่า disable นะครับหรือว่าการป้องกันการแก้ไขข้อมูลนั่นเองนะครับให้อ่านได้อย่างเดียว แล้วก็ไม่ต้องส่งอะไรไปทั้งนั้น นะครับใน input นะครับนี่นะครับผมใส่ไว้ท้ายสุดเลย ใส่ไว้ท้ายสุดเลยครับ disable นี่ครับ พิมพ์แค่นี้ครับ disable นะครับหรืออาจจะอ่านว่า disable ก็ได้แล้วแต่นะครับผม นะครับ จากนั้นครับคัดลอกครับมาใส่ของ username ด้วย ต่อจาก min length เลยครับวางไปเลยครับ นี่ครับ ตำแหน่งของโค้ด จะเป็นแบบนี้ นะครับใส่ไป 2 อัน save refresh ดูผลลัพธ์ เห็นไหมครับผม ชื่ออาจารย์แล้วก็ username ไม่สามารถแก้ได้นะครับไฮไลท์ลบยังไงก็ลบไม่ได้นะครับจะเข้าไปแก้ก็แก้ไม่ได้แต่ส่วนที่เราต้องโฟกัสคือ username นี่ครับเราจะต้องแก้เป็น new password แล้วก็ confirm password นะครับผม ได้แบบนี้แล้วครับกลับไปที่ฟอร์มครับเรายังไม่จบนะครับยังไม่เสร็จ username ตัวแรกครับคือ new password นะครับ input type text เราก็เปลี่ยนเป็น type password เป็นตัวพิมพ์เล็กทั้งหมดนะครับผม นี่ครับ type password แล้วก็ name ก็คือ password เหมือนกัน นะครับผมขั้นต่ำ4ตัว ใน value ไม่ต้องมีอะไรครับใน value ไม่ต้องมีอะไร มีแค่ min length นี่ครับ จะซูมโค้ดให้ดูชัดๆนะครับ นี่ครับ แล้วก็ตรง form error ถ้าไม่เป็นไปตามกฎก็ นำให้โชว์ข้อมูลออกมาว่าคุณผิดกฎข้อไหน new password เสร็จแล้วครับต่อไปเป็น confirm password นะครับ confirm password ครับพิมพ์ครับ confirm password นะครับหรือว่าคุณอาจจะพิมพ์เป็นภาษาไทยก็ได้ก็คือ รหัสผ่านใหม่กับยืนยันรหัสผ่าน นะครับผม อันนี้ก็เหมือนกันครับ input type password Input type password ส่วน name ครับเป็น password to นี่ครับ value ลบทิ้งนะครับ ให้มีแค่ min length ข้างล่างก็เป็น password to เหมือนกัน นี่ครับ โอเคนะครับ อันนี้วรรคว่างเยอะไปวรรคเยอะไป แล้วก็ข้างล่างครับที่เป็น input type hidden ก็เป็น teacher ID เหมือนเดิมตามปกตินะครับผม โอเคครับ ได้มาเพิ่มอีก 2 input ตามนี้นะครับ อันบนนะครับ type password เหมือนกัน ส่วน name ครับ name คือ password เฉยๆ password เฉยๆ นะครับ ส่วนที่เป็น confirm password เป็น password to นะครับ ชื่อ input อย่าให้มันตรงกันนะครับ ต้องมีข้อแตกต่างนิดนึง จากนั้น save ครับ save เสร็จทำอะไร save แล้วก็ refresh ดูผลลัพธ์ เห็นไหมครับผม ไม่มีอะไรให้กรอกนะครับ new password แล้วก็ confirm password ต่อไปครับนะครับ ถ้าได้แบบผมแล้วครับ ฟอร์มนี้เรา action ไปที่ไหน update password to db copy ชื่อฟังก์ชันไว้ก่อน จากนั้นเปิด controller teacher ขึ้นมา เราก็สร้างฟังก์ชันใหม่ครับ ข้างๆกันนี่แหละ ตั้งชื่อว่า update password to db ในวงเล็บไม่ต้องมีอะไร แล้วก็จากนั้นครับคุณกลับไปที่ controller admin ในระบบแจ้งซ่อมนะครับ ผมจะให้ใช้ตัวนี้ครับ ฟังก์ชัน edit pwd ครับ คุณคัดลอกมาทั้งหมดเลยนะ คุณคัดลอกมาทั้งหมดเลยนะครับ เช็คปีกกาด้วยว่าเปิดปิดฟังก์ชันอยู่บรรทัดที่เท่าไหร่ เราคัดลอกโค้ดที่อยู่ในฟังก์ชันมาทั้งหมด นี่ครับ คัดลอกเสร็จกลับไปที่ controller teacher ฟังก์ชัน update password to db แล้วก็วาง นี่ครับ วางเสร็จแล้วเหมือนเดิมครับ เปิด 4 บรรทัดนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ ใจเย็นๆ ไม่ต้องรีบนะครับ ค่อยๆเช็ค เปิดแล้วครับ save ครับ save refresh หน้านี้ คุณลองกรอกข้อมูลเข้าไปดู กรอกอะไรก็ได้ครับ ยังไม่ต้องจริงจังมากครับ กรอก test เฉยๆว่ามันมีการส่ง Input อะไรมาบ้าง ซึ่ง Input ที่มีการส่งมาทั้งหมด 3 Input ด้วยกันนะครับ เราจะเอา password กับ password to มาเช็คครับว่า 2 input เนี้ยมันกรอกข้อมูลตรงกันไหม แล้วก็อีกหนึ่งครับ teacher underscore id สำหรับไป where update นะครับว่าเรากำลังอัปเดตอาจารย์ ID คนที่เท่าไหร่นะครับ ก็คือ ID ที่ได้มาจากตรงนี้คือ ID ที่มาจากการ login นะครับ ที่มาจากการ login นะครับ เพราะว่าเราประกาศตัวแปรเป็น session เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะต่อไปครับ เช็คแล้วว่ามี 3 input นะครับ กลับไปที่โค้ดของเรา ปิด 4 บรรทัดนี้ไป แล้วกลับมาที่ form validation ของเรา อันแรกครับจาก ID ครับ เราต้องเปลี่ยนเป็น teacher underscore id อ่ะนี่ครับ ถ้ามันขึ้นให้ก็ enter ได้เลย อ่ะอันนี้ก็เป็นเหมือนเดิมครับ 1 ครับ trim require min length 1 อันที่ 2 ครับก็คือ password เฉยๆpassword นะครับ label ก็ password เหมือนกันนะครับ min length 4 trim require อันที่ 2 ครับเป็น password 2 นะครับส่วน label ก็คือ password confirmation นะครับ แล้วก็ข้างในนะครับก็จะเป็น trim require ส่วนที่สำคัญมาก็คือ match นะครับให้ new password แล้วก็ confirm password มัน match กัน ความหมายก็คือกรอกข้อมูลตรงกันเป๊ะๆนะครับ แล้วก็ข้างหลังครับ อันสุดท้ายเราจะ match กับอันไหน match กับ input ที่ชื่อว่า password ครับ เราก็มาเปลี่ยนตรงนี้ด้วยครับ อ่ะวางนะครับผม ต่อไปครับเรามาส่วนของ check form validation นะครับ ส่วนนี้เสร็จแล้วนะ ต่อไปครับตรงนี้ครับเราต้องเปลี่ยนเป็น teacher ID อ่ะนี่ครับ ถ้ามันขึ้นให้ก็ enter ได้เลยนะครับ teacher ID เสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้ครับ ไปคัดลอกมาจากข้างบนได้เลยครับนี่ครับ จากฟังก์ชัน update password นะครับ data rs edit profile จาก data model ชื่อฟังก์ชันว่า query teacher detail คัดลอกมาวางแทนตัวนี้ครับปั๊บนะครับ จากนั้นครับ เรามาโฟกัสตรงวิวของเราตรงกลางตัวนี้ครับ เราก็ใช้ตรงนี้แทนได้เลย เพราะว่า template ของ header แล้วก็ footer ชื่อไฟล์เหมือนกันนะครับ เราวางแทนนี้ครับนะเพราะว่าเราไปคัดลอกมาจากระบบแจ้งซ่อมนะครับ ชื่อโฟลเดอร์ แล้วก็path อะไรมันจะแตกต่างกันนิดนึงอ่ะวางนะครับ โอเค เป็นของระบบเช็คชื่อแล้วนะครับผม password form edit อ่ะนี่ครับเช็คดูครับตัวแปรโมเดลนะครับ ชื่อฟังก์ชันตรงกันไหม ชื่อฟอร์มตรงกันไหม header footer ตรงกันไหมนะครับ เดี๋ยวถ้ามันไม่ตรงเดี๋ยวมันฟ้องเองว่าเกิดข้อผิดพลาดอะไรเกิดขึ้นอ่ะสมมุติว่าทุกอย่างผ่านฟอร์ม validation แล้วไม่มีข้อผิดพลาด ต่อไปเราจะต้องส่งไปอัปเดตนะครับ เราจะต้องส่งไปอัปเดตที่ data model เพราะฉะนั้นของเราไม่ใช่ admin model นะครับ ของเราเป็น data model อ่ะเปลี่ยนให้ถูกต้อง แล้วก็เปลี่ยนเป็น update password นี่ครับ update password นะครับ เป็นชื่อฟังก์ชันที่อยู่ใน data model นะครับ ชื่ออาจจะตรงใน controller ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่อย่าให้ใน controller นั้นๆนะครับ มีชื่อฟังก์ชันตรงกันก็พอนะครับผมอ่ะต่อไปครับ ถ้าอัปเดตเสร็จเรียกใช้ sweet alert ชื่อว่า save success มาแล้วก็ redirect กลับไปที่ controller teacher ของเราครับ ไม่ใช่ admin อ่ะต่อไปครับเราไปที่ Data Model สร้างฟังก์ชันนี้ขึ้นมาครับ update underscore password อ่ะเซฟไฟล์นี้ก่อน เปิด Data Model ขึ้นมานะครับเลื่อนลงมาล่างสุดเลยอ่ะนี่ครับ สร้างฟังก์ชันใหม่ครับอ่ะ update password แล้วก็ไปคัดลอกจากในฟังก์ชัน update teacher มา นี่ครับ คัดลอกมา คัดลอกเสร็จแล้วเราก็มาวางในฟังก์ชัน update password นะครับ และทีนี้คอลัมน์ที่เราจะอัปเดตมีแค่ 1 คอลัมน์ใช่ไหมครับ ก็คือ password ครับนี่ครับ ข้างหน้าข้างหลังตรงกันนะอ่ะ username ไม่เกี่ยว ลบทิ้งไปครับ comma ก็ไม่เกี่ยว ลบทิ้งไปครับอ่ะ this db where teacher id ถูกต้อง แล้วก็ตาราง teacher ถูกต้องนะครับ แต่ทีนี้ครับตัวรหัสผ่านของเรานะครับ มันมีการเก็บในรูปแบบของ hash function SHA-1 นะครับ เราก็ต้องมีการกำหนดให้ถูกต้องด้วยนะครับผมอ่ะผมขอไปดูตัวอย่างจากระบบแจ้งซ่อมก่อนนะครับผมอ่ะว่าเราควรจะวาง SHA-1 อยู่ในตำแหน่งไหนนะครับ โดยที่ไปที่ admin model นะครับ ไปที่ admin model นะครับ ในระบบแจ้งซ่อม แล้วก็หาฟังก์ชันที่ชื่อว่า update นี่ครับ เห็นไหมครับ ตำแหน่งของ SHA-1 นะครับ จะต้องอยู่ก่อน this input post นะครับ จะต้องอยู่ก่อน this input post แล้วก็มีวงเล็บเปิดนะครับ เพราะฉะนั้นใน data model ของเรานะครับ SHA-1 นะครับต้องอยู่ตรงนี้ครับ cha1 เห็นไหมครับ แล้วก็วงเล็บเปิดนี่ครับ เปิดแล้วนะครับ แล้วก็ต้องปิดวงเล็บด้วยนะครับเห็นไหมครับ เช็คครับว่าเปิดปิดครบทุกวงเล็บไหม Password นะครับ ชื่อคอลัมน์ถูกต้องนะ SHA-1 นะครับวงเล็บเปิดนะครับ ให้มันครอบนะครับของ this input post password แล้วก็เห็นไหมครับ ปิดตัววงเล็บครบทุกอัน ส่งไปอัปเดตที่ตาราง TBL Teacher นะครับผมเช็คก่อนครับ ชื่อตารางถูกต้องไหม ชื่อคอลัมน์ถูกต้องไหมนะครับ จากนั้นครับเราจะลอง test ดู back กลับไปครับผมจะลองเปลี่ยนเป็นง่ายๆนะครับ 1 2 3 4 ส่วน confirm password คือ 1 2 3 4 5 นะครับ password ลองเช็คว่ามันไม่ตรงกันก่อน ว่า form validation ของเรามันทำงานได้ไหม คลิกบันทึกครับเห็นไหมครับ มันไม่ส่งไปนะ เห็นไหมครับ มันฟ้องเลยว่าคุณใส่รหัสผ่านไม่ตรงกันนะครับ คุณใส่ password ไม่ตรงกัน แต่ถ้าใส่ตรงกันล่ะครับ 1 2 3 4 1 2 3 4 นะครับ อันนี้คือทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะ ความเป็นจริงคุณต้องตั้งให้มันยากกว่านี้นะครับ ไม่ใช่มาตั้ง 1 2 3 4 password อะไรแบบนี้นะครับ ตั้งให้มันยากกว่านี้นะครับคลิกบันทึกข้อมูล บันทึกข้อมูลเรียบร้อยนะครับ บันทึกเรียบร้อยแล้วนะครับถ้า password มัน ไม่ปลอดภัยนะครับเดี๋ยวมันจะขึ้นอะไรบางอย่างให้ดูนะครับผมลอง logout ไปก่อน นะครับไหนๆเราก็เปลี่ยนรหัสผ่านแล้วเราก็ต้องลองดูรหัสผ่านตัวใหม่ของเรานะครับ นี่ครับ ไป copy username มา ส่วน password นะครับไม่ใช่ไป copy ใส่แบบนี้นะครับไม่ใช่นะครับเราก็ต้องใส่ตามที่เราได้ใส่เข้าไปเมื่อกี้ก็คือ ใส่ตามที่เราได้เปลี่ยนเข้าไปเมื่อกี้ก็คือ 1 2 3 4 1 2 3 4 คลิก login เห็นไหมครับผม นี่ครับถ้า password มันไม่ secure หรือว่าไม่ปลอดภัยนะครับตัว Google Chrome มันจะแจ้งแบบนี้นะครับคุณจะต้องตั้ง password ให้มันปลอดภัยมากกว่านี้นะครับอาจจะมีตัวเลขตัวภาษาอังกฤษนะครับตัวเล็กตัวใหญ่แล้วก็มีอักขระพิเศษเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับให้ตัว password ของคุณมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับclose ไป อันนี้เขาถามว่าให้ save password ไหมสำหรับเข้าใช้งานในระบบนี้ถ้าเราคลิก save นะครับมันจะขึ้น ค้างไว้เลยนะที่หน้าฟอร์ม login ซึ่งผมแนะนำว่าอย่าทำ นะครับมันไม่ปลอดภัยเพราะว่าถ้าใครก็ตามที่เข้ามาหน้าจอเราได้เขาจะเข้าระบบนี้นะครับเขาไม่ต้องมาใส่ username password นะเขาคลิก login ได้เลยเพราะว่าอะไร username แล้วก็ password มันค้างไว้นะครับให้เราคลิกเป็น never นะครับ never นะครับหรือว่าถ้าเป็นภาษาไทยก็คือไม่จำ นะ never นะครับผม โอเคนะครับแก้ไขรหัสผ่านเรียบร้อยแล้วลองอีกทีหนึ่งครับ เปลี่ยนเป็น5นะครับ4ตัวนะครับผมจะขำอะไรนักหนานะครับผม5 4ตัวนะครับอันนี้5แบบ ใส่ผิดอะให้มันเช็คว่า form validation เราทำงานไหม เห็นไหมครับโดนด่าเลยว่า password ไม่ตรงกันเราก็แก้ใหม่5 4ตัวครับเหมือนกันนะ เลข5 4ตัวนะครับคลิกบันทึก บันทึกข้อมูลเรียบร้อย นะครับผมบันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นเราก็ลอง log out ครับ log out เสร็จแล้วนะครับเราก็ลอง login ครับด้วย username ตัวเดิมของเรา ด้วย username แล้วก็ password ครับ5 4ตัวนะ คลิก login เห็นไหมครับผมเข้าใช้งานได้นะครับสรุปว่า ระบบแก้ไข password ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ลองทำดูมีอะไรบ้างก็มีเพิ่มลิงก์นะครับเพิ่มฟอร์มแล้วก็มีการสร้างฟังก์ชันสำหรับ เช็คนะครับนี่ครับ form validation เช็คว่ามัน match กันไหม นะครับค่อยๆดูตามคลิปนะครับ แล้วก็ส่งไปอัปเดตข้อมูลที่ data model function update password นะครับก็คือหลักๆก็คือใช้โค้ดตัวอย่างจากระบบแจ้งซ่อมนะครับอย่าลืมเข้าไปดูเดี๋ยวผมแปะคลิประบบแจ้งซ่อมไว้ที่ใต้คลิปนี้ให้ด้วยนะครับผมโอเคแล้วนะครับสำหรับระบบ แก้ไขรหัสผ่าน ต่อไปครับเราก็จะไปยุ่งกับหน้าบ้านก็คือ เรียกนะครับ EP 18 นะครับก็คือเรียกข้อมูลรายวิชามาแสดงหน้าบ้านนะเพื่อให้นักศึกษาคลิกรายวิชานั้นๆเพื่อเข้าไปลงทะเบียนสำหรับให้มีการเช็คชื่อได้ในอนาคตนะครับผมก็ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับ